วันนี้เราลองทำเมนูอาหารทะเลกันนะครับ ผัดกุ้งกับถั่วขาวครับ เมนูนี้เตรียมสำหรับรับประทานสี่คน เป็นเมนูที่มีส่วนผสมที่เข้ากันอย่างลงตัวเลยครับ ส่วนผสมมีดังนี้ครับ กุ้งขนาดกลาง สิบสอง ตัว ปอกเปลือกแล้ว ผ่าหลังดึงเอาเส้นดำที่อยู่กลางหลังออกด้วยนะครับ หัวหอมครึ่งหัว ปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอประมาณ พริกหวานแดงหนึ่งผล และพริกหวานเหลืองหนึ่งผลเช่นกันนะครับ แกะเมล็ดออกแล้วหั่นเป็นชิ้นพอคำ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาสำหรับปรุงรส และที่ขาดไม่ได้ ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศตราอายัม สูตรดั้งเดิม ขนาด สี่ร้อยยี่สิบห้ากรัม หนึ่งกระป๋องครับ ถั่วขาวที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหัวใจวายครับ ใส่น้ำมันพืชสองช้อนชาลงในกระทะ รอจนร้อน ใส่กุ้งลงไปผัดรวนจนสีของกุ้งกลายเป็นสีส้ม แต่อย่าผัดให้สุกเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้เนื้อกุ้งแข็ง เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงในกระทะ ตามด้วยหอม พริกหยวกแดงและเหลือง พร้อมด้วยถั่วขาวตราอายัม แล้วผัดให้เข้ากัน ใส่กุ้งที่เตรียมไว้ลงในกระทะ จากนั้นผัดต่ออีกสักพักหนึ่งครับ อืม กลิ่นหอมน่ารับประทานเชียวครับ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วคนให้เข้ากัน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผัดกุ้งกับถั่วขาว พร้อมข้าวสวยร้อนๆ คุณแม่บ้านจะเปลี่ยนจากการใช้กุ้งมาเป็นทูน่าตราอายัมแทนก็ได้นะครับ สนใจเมนูอร่อยหลากหลายของอายัม แวะชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ayambrand dash recipes dot com นะครับ